สอนวาดการ์ตูนปลาวาฬ by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นส่วนหัวนะคะ จากนั้นหางต่อออกไปด้านข้างแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ใส่หางเข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเขียนเส้นโค้งตรงนี้ไปถึงหางนะคะ ตรงนี้จะมีอ่าตัวครีบปลาค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นใส่ดวงตานะคะ วาดวงกลมค่ะ สองข้างแบบนี้ ลูกตาลักษณะนี้ได้ค่ะ ตาแบ๊วๆ แล้วค่อยมาถมดำนะคะ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะคะมาวาดปาก ปากก็จะขีดโค้งมาอย่างนี้เลยค่ะ ใส่แก้มนะคะ ติดกับลูกตาเลย จากนั้นจะมีเส้นตรงใต้ท้องวาฬนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ วาฬจะมีการพ่นน้ำนะคะ ขึ้นไปเป็นลักษณะน้ำพุแบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้ ขีดเส้นโค้งส่วนด้านบนก่อนเลยค่ะ อ่า จะหลดกันแบบนี้ จากนั้นส่วนท้องลากมาแล้วหยุดไว้ตรงครีบนะคะ วาดตรงครีบเหมือนส่วนแขนค่ะ ออกมาแบบนี้ จากนั้นวาดหาง อ่า ไปให้สุดค่ะ จากนั้นก็ อ่า ปลายหางนะคะ แบบนี้ได้เลย มาส่วนครีบอีกข้างหนึ่งค่ะ จากนั้นวาดปากค่ะ อ่า จะเห็นชัดเจนขึ้นเนาะ และตรงส่วนท้องนะคะ จะติดกับปากเลย จะมีเส้นตรงช่วงท้องวาฬ เป็นแบบนี้ค่ะ แค่ขีดลงมาง่ายๆเนาะ จากนั้นดวงตาเราวาดให้ง่ายขึ้นด้วยการถมดำแค่ส่วนนี้ก็ได้ค่ะ วาด อ่ะ แบบนี้ค่ะ เว้นขาวไว้หน่อย เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำแบบที่เราร่างก็ได้ค่ะ แล้วก็เติมแก้ม จากนั้นตรงส่วนน้ำพุใครอยากวาดให้มันง่ายขึ้น ก็วาดเป็นหยดแบบนี้แยกๆก็ได้ค่ะ อ่า ดูน่ารักขึ้นมาเนาะ แบบนี้นะคะ หยดน้ำต่อๆกันไป จากนั้นลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เจ้าปลาวาฬของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดการ์ตูนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ